สวัสดีค่ะมาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ค่ะ
จ้ะมามามายายยาย
มามามากินปลาเผายายน้อย
อืมมากินปลาเผา
ของมาดามกับแม่นนะครับของแม่น้อยกับแม่นคือกันนะครับ
อ่ะใหญ่ไฟกับพี่กำลังกินเขาวแม่นบ่
จ้า
ปาด
กำลังจะกินข้าวนะคะ
จะได้คือคัก
เอามากิน
ขอบคุณเจ๊
คือแหน่
น้ำกันเด้อแม่เด้อ
ตังเด้ อขอบคุณทามสุขๆมันมันๆอีก
จะไหน FC บอก FC แน่
ค่ะ
ถาม FC แน่ผู้ใดถูกแน่
มาสองนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาเยอะ
อันผู้ใดถูกเนี่ยอันไทยภูเก็ตก็โทรมาตัวบาถูกอยู่เออโทรมาหายาย
มีคนถือโยนบ่
จ้าไทยภูเก็ตก็ถูก แต่ว่าเขาเจ้าถูกบ่หลายมันเป็นเลขแบบมันหาหกหรือมาสี่หกเนาะเจ้าของก็ได้บ่หลายนะได้หน่อยๆ
จ้ะ
ครับ
นึงดอก
แสดงว่าเขาเบิ่งอยู่แต่เขากะบ่ได้ซื้อน้ำก็มี
เอาไหม แมนค่ะ เพราะว่า
เฮ็ดโตหกบันได
อืม
จะว่าจังใดล่ะเนาะมันเป็นเลขติดตัวเก่าตัวเก่าหกนี่มาตีงวดอ่ะเดีย
ก็บ่เอา
พกมาดูเนาะงอนนี่เนาะ
แมนค่ะ แต่ว่างวดนี้มันน่าจะล่างกระดานเลยเด้
ปีนี้วะ ค่ะ
ในในสูตรมันมาแบบต่ำมากเลยอ่ะ
ครับ
อ๋อ
ในสูตรมันมาแบบนี้แหละ
วางไหน
ฮะ ตัวใดก็
ว่าไง
ใส
ในในสูตรมันมาแบบนี้แหละ
ตัวใด
กับเมียถือบ่
ฮะ
ศูนย์
หัวกับเมียถือบ่บอกเถอะ
ศูนย์เหรอ
แม่น
จะมาคักเถอะ
โอ้วันนี้มีเลขตั้งเลขศูนย์
เออ
คุณแม่หน่อยมาแล้ว
ว่าพ่อใหญ่เดือนซื้อแล้วมีไง
เออมาแล้วยาย
ของแม่หน่อยกับเขาดิพี่น้องเอ้ย
ก็เลยบ่ซื้อนำ
แม่สวัสดีครับแม่
จ้า
ปลาเผายาย
สวัสดีค่ะ
ให้เข้าอีก
ยายน้อย
คุณคุณแม่น้อย
เด้อบัด
เออ
แม่น้อยกับเขา
ยายน้อยก็เข้าหกสี่นะ FC
มือแรงอะแม่
แม่นเลขสูตรยายอ่ะ
จ้า มีไงสอนออกไปอยู่
เออ
อืม
เขาก็กลับให้อยู่ยางบ่เสียงมีไงสอนว่าเขาบ่มีเงินเสียงเขาเจ้าเพิ่นว่า
เออ ค่ะ บอก
ฮะมีไงสอนก็เลยบ่ได้
เบิ่งแล้ววันพระยี่สิบสองหลังยี่สิบสองจังมาถามข่าวข่าวดู
ครับ
มานี่ก็มาทักมาไทย
ครับ
แมนค่ะวันนี้มาทักมาไทยแต่ว่าเลขเล่าย่ายกันนั่นแล้ว
แต่ก่อนเนาะ อืมนี่
เลเล
เพิ่นอันอันนี้อยู่แล้ว
มื่อนี้จะเอาเลขหยังฝาก FC อยู่บ่มาดามมีบ่
เอาฝากเลขเล่าก็ได้
เลขเล่า
เรียกเล่าที่แม่เฮ็ด
แมน
ได้ว่าดีลงเอาอยู่ตัว
เลขเล่าแต่ว่าที่เจ้าของมากๆกันมีตัวเดียว
ตัวใดค่ะสาม
สาม
เออ เอาเอาสามตัวเนาะสามตัวสามตัว
สามเก้า
ครับ
สามตัวเอาตัวนี้ก่อน
สามตัวแม่ให้อยู่เก้าสามเก้าได้ว่าดีลงอยู่ได้มือให้ละเอามาให้
สามสอง หึ สาม
อันนี้สามตัวเอง
ละทายเอา
อืม
สาม
เก้า
สามเก้า
อืม
สามเก้าสอง
สาม
เก้าสามเก้าห้องแม่ให้สามตัวให้ตัวเดียวเลย
สามเก้าสอง
ของมาดามเลสามเก้าสองของไม่น้อยตัวใด
สามเก้าแล้วลูก
อืม ของยายอัน
ตรง
อันอยู่
มีหลายชุดเด้
กันอยู่
อยู่จอมหางหานี่ไหมมีหยัง
อ่ะเดี๋ยวจังไปเอาก็แม่น้อยอีกเท่านึง
แมนค่ะ อันนี้มาทักทายแอดเนาะ
เดี๋ยวอันนี้ก็คือ คือมือนี้เนาะพี่น้อง ถ้าพูดถึงเนาะสำหรับมือนั่นมาดามเพิ่นกะ บอกว่าผู้ใดก็เข้าฝันมื้อน่ะ
ไอ้บ่รู้ที่คือกันเด้อค่ะ เป็นแบบเป็นเสียงเลย
ค่ะ
ถ้าเพิ่นจะให้ตรงๆ คือจะเป็นเสียงมาเลยในฝันนั่นจะบอกตัวเลขมาเลย แต่ว่าบ่เห็นหน้าคนเด้
ค่ะ
บ่เห็นหน้าคน
อืม
แล้วบัดนี้เจ้าของก็เลยนอนเมื่อคืนนี่
ฝันบ่
ภายในสามเดือนนี่สิให้ตลอดเลย
หืม
อืม สาธุเด้อมันปูครับ
สามเดือนเลยเด้
พ่อนี่แหม
เพิ่นว่าให้ ซอยคนแต่ว่าเฮาบ่รู้ว่าเพิ่นสิให้เป็นตัวเลขมาหรือเป็นปริศนาเนาะถ้าให้เป็นตัวเลขมาคือจังเก่านี่ก็ว้ายเฮานี่รวยแล้ว
บริตียากนะครับ
หมายความว่าภายในสามเดือนนี่สิให้ตลอดทุกงวด
แม่น แม่นสามเดือนนี่ออกพรรษานี่
อื
อืม
มก็สิเป็น
ขนาดจะได้
หวายบ่แม่น
เพิ่นคล้ายคล้ายๆว่าให้ให้ให้ซอยคน
ออกพรรเก่าพรรษาเพิ่นก็ยังบอกอยู่เนาะ
คนเห็นบ่หลายเด้เว้าถึงว่าก็ได้
คืองวดเมื่อกี้นี่คือเพิ่นมาบอกคือสี่หกตัวเดียว
ก็ธรรมดา
แม่น46 ตัวเดียว
ผู้ผู้เบิ่งก็เห็นเนาะ
ค่ะ
เจ้าของก็ย้ำย้ำย้ำแล้วก็ย้ำลงช่องเจ้าของนี่เพราะว่าคนคนคนดูน้อยแม่นบ่ล่ะ
แต่ ย้ำคักอยู่เด้
40 50คน
ย้ำคักอยู่เด้
แม่นค่ะย้ำเลยอยากแบบว่าอยากให้คนได้แหมลง
งวดเมื่อกี้
พ่อใหญ่พ่อใหญ่อันนี้บ่ซื้อน้ำลูก
เฟซก็ลงลงแบบ
ลูกซื้อสี่หกบ่ข่อยสิซื้อกันของมันหกสี่
อืมเจ้าของไปนักกันกับหัว 49กับ
เห็นพ่อใหญ่เดียนซื้อแล้วอยากก็เลยบ่ซื้อ
ค่ะ
64พุ่นเนาะว่าว่าหกมันอยู่ท้ายแล้วเนาะมันหามหกแล้วแม่นบ่
เพิ่นไปคืนไปคืนเขาเจ้าอีก
เออเจ้าของไปยกเลิกอีกเนาะ
สี่หกนั่น ยังไปยกเลิกอยู่
บ่
แม่น
มาดามบ่
เฮ้ยแม่
ค่ะ
อ่
ว่าอยู่
อัน
า
คันได้เอาแล้วเขียนแล้วอย่าไปอันนี้แม่ว่าแม่น
อย่าไปขึ้น อืม
ซื้อ 746บักหลายหนึ่งเจ้าของมักเอาเจ็ดใส่ว่าฝันขึ้นวันที่เจ็ด
เห็นบ่อีดาวคือกัน
จ้ะ
มาออก646 เนาะ
โอ้
เจ้าของ
เสียดายอยู่เดะ
ย
ได้คักก็แห้งแล้วก็ยังอันนี้อยู่
แต่ว่ามาดามมั่นใจเด้อมื้อนั้นโอ้ตัวนี้ล่ะตัวนี้เฝ้ามาเอาเฝ้ามาเอาเฝ้าไปซื้อเพิ่นว่า
โอ๊ยมั่นใจเด้อค่ะ เพราะว่า เดี๋ยวสิเว้าให้ฟังก่อนสิฝันนั่นตอนที่ขึ้น
อ่า
เอาโต้ให้เพิ่นนั่งนี่เด้
สิพระจันทร์แดงแม่นบ่เอายืนนี่ล่ะเร็ว
ให้มาดามนะนั่ง อ่า
สิเป็นแสงสีขาวนี่หลังคานี่สิเป็นเกล็ดเลยสิเป็นเมฆสิเป็นคือจั่งเกล็ดงูเนี่ย
อืมอืม ค่ะ
แล้วก็แสงนี่ลอยไปลอยมาเอื้อยเห็นอยู่เป็นแปดแสงพุ่น
อ
เป็นคือจั่งลูกืแก้วไหมค่ะประมาณแปดดวงพุ่นเด้
มบ่ อืม
แล้วก็ก้อนเหล็กออกก็ยังเห็นมาอีกมาลอยมาลอยมาลอย
ค่ะ
บ่มาดอก
เพิ่นมาลอยนั่น
บ่มา
ขึ้น
เฮาดวงดวงเป็นดวง
ปีเด้
เป็นดวงไฟบ่
ขาวๆอ่ะ
ครับ
แม่นค่ะ
คล้ายๆดวงไฟดวงดวงวิญญาณบ่
ทายบ่ติดพร้อมเด้ แม่นค่ะจักดวงอิหยังแบบเนี่ย จะวนเวียนอยู่แถวนี่ ที่เลขค่ะโอ้ยเข้าแล้ว
ดวงดวงวิญญาณเท่านั้นแล้วมาดาม
นั่นแหล้วค่ะแสงสีขาวเป็นเป็น
ข่อยว่า เนาะ
เมื่อฝนตก
ดวงสีขาว
เลิกปูนาคใครอยู่บ่เต็มปูนาค
ซ้ำดวงวิญญาณแล้ว
แม่นค่ะ แล้วบัดนี้มันขึ้น
ครับ
ข้างข้างสามของ
มาฝันว่าสิ
ค่ะ
พ่อใหญ่ฟังลงเฮ้อ
คือให้ซอยคนอิหยังประมาณนี้ล่ะสามเดือนภายในสามเดือน
เลขเข้าบ่วะ
ค่ะ
แต่เก่าอัน
หือ
อืม
กระเทิบพ่อใหญ่เดียนทั้งหนานั่นปวกจอมปลวกนั่นยังมื้อแรกเลขสิออกนะ
อืม อืม แต่ว่าก็
มาดามนัดมือได้ก็ครับ
อันใดก็ค่ะ
จะให้มาต่ออีกมือได้ครับ
อันหลังวันพระเด้อค่ะ22เพราะว่าเพิ่นจะให้ก่อน
เอาก็เฮาก็มา บ่เฮาผ่านมารู้อยู่ดอกเฮาก็จังแพ้วันเล็ดน้ำเพิ่นเพราะ
เออ
ครับ
ว่ามันมันเพิ่นก็สิบอกผู้ได้แล้วว่าเลขจะออกวันไหนเนาะว่าเพิ่นจะให้มื้อใดเนาะ
แม่น 22ถึง 23 ให้มาเพราะว่าบ่อยู่เดะจะไประยอง
ลายมือของมาดามเองนะครับ
อันไปส่งพี่สาว
ฮะ โอ้ส่งมาดาม
จักสิไปอีหยัง
อ่ะ
ดาวบ่
แม่แม่นค่ะ
มาดามเขียนให้เองเลยนี่ ตัวนี้เนาะครับเนาะ
แม่นค่ะนี่ๆๆ
โต้เดียวนะครับสี่หก
โอ๊ยตอน
เอาตัวนี้ตัวนี้เอาให้
ที่อัน ตอนตอนที่จะให้เป็น
FC เบิ่งให้ดู
ไว้บอกว่า
สั่นๆอยู่เนาะแบบอืมอยากให้แล้วอยากให้อยากให้เออ
ครับ ครับ
ไว้
เจ้าว่าจังใดก็เจ้าว่าจังใดก็มาดาม
ประมาณนี้นะ คือแบบโอ๊ยอยากให้อยากเขียนให้อยากเขียนให้แต่ว่าหากแม่น
ตัวนี้ละวะติ
ไปยายเดียนปากบ่ได้เวลา
ตัวนี้ละวะติเขียนให้เนาะ
แม่นค่ะตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ล่ะ เพราะว่าโอ๊ยบอก
เพิ่นก็ซิบพอ
เพราะเท่าอันนี้รื่น
คักเนาะ
ครับ
คู่บาคักเด้พ่อใหญ่เดียน
โอ๊ยถ้าเป็นจั่งซี้คือเขา
ค่ะ
ถ้าคือแบบมาบอกแบบ เป็นตัวเข้า
บ่ได้ตีความฝันเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ ถ้าเป็นโซ่นี่โอ้ยเข้าวะ
อื ม แต่ว่ามื้อนั้นเจ้ามั่นใจคักตัวเดียวนี่ละโอ้คือคักแท้เลขตัวเดียว
ค่ะแม่น
ก็
ดีใจอยู่มันบ่หลายตัว
แม่ก็ว่าอยู่เห็นพ่อใหญ่เดียนซื้อเท่าของอีเด้สี่หกได้เจ้าคือบ่บ่บ่หกสี่เพิ่นว่า
แต่ว่าเพิ่นอาจจะให้เรื่อยๆอยู่เพราะว่าเป็น เป็นคล้ายๆเพิ่นว่า ภายในสามเดือนนี่สิสิให้ตลอดสิให้ซอยคนเพิ่นว่าจั่งซี้
อุ้ยพ่อเฒ่าอันนี้มาสั่งลื่นคักแต่
ค่ะ
เห็นเพิ่นซื้อแล้วแม่ก็เลยว่าอยากซื้อเนาะ
ซอยคนบ่มีกิน คนเห็นหน่อยเด้ คนบ่ได้เห็นหลาย
อืม อืม
แต่ว่าปู่เพิ่นจะให้ภายในสามเดือน
แม่นค่ะสามเดือนเลย
สามเดือนเลยแม่นบ่
แม่นค่ะสาม
ชะ
ครับ
เดือนจะให้เรื่อยๆ แต่ว่าเราก็บ่รู้ว่าเพิ่นสิให้ทุกงวดบ่เนาะ
สิบ่รวมสิบงวดพอดีว่าคันสามเดือนนี่เป็นสิบงวด
ว้ายเพิ่นให้ สามเดือนเลยเด้เพิ่น
ฮะ
ออกพรรษาสิบ่ปล่อยอยู่บ่ติ
ประม
ค่ะ
จะ
มันก็สิเป็นสิบงวดพอดีแล้วก็สิถือมาคันอีก
แต่อยู่ในพรรษาเพิ่นก็ยังอันนั้น
เพิ่นว่าซอย
สามเดือนนี่
สามเดือนกับหกงวด
ประมาณว่าซอยซอยคนจังซี้นะ
หกงวดการเก้าเล่านั่นเด้ของเราก็ถือหกบวกเข้ามาอีกหกเจ็ดแปดเป็นแปดงวดเก้างวดพอดี
ซอยคน แต่ว่าสูตรเจ้าของนั่นแต่ว่าเลขสูตรเห็นบ่สูตรข่อยมา4อยู่เด้ อันที่ที่ลง422นั่นเลขสูตรเด้อค่ะ
ค่ะ
เลขสูตรเลขมัก
อืม
แต่ว่างวดนี้เจ้าของมักนั่น
เอาเลขมาก
มันมัน เลขมักมันจะมีตัวตัวนี้นี่บวกกันนี่
เจ็ด
ตัวเลขมันมาแค่สองตัวเลยงวดนี้แฮงเอาไง
ครับ
เอาเลขสูตร
ในสูตรนั่นบ่ได้มาหลายตัวเด้งวดนี้มาแค่ตัวนี้ แล้วกลับมาจังสี่มาจังสี่แหม่
อืม
นี่ในสูตรนี่มันมาจังสี่
เอาเฮ็ดไม้ก็ดูว่างไว้สักก่อน
หัวคน
เจ็ด
วางไว้บัดนี้
เจ็ดศูนย์ศูนย์บ่ครับ
ว่างไว้กัน
แม่น
เออ ได้กินปลาเผาแล้วกินข้าวอยู่จัง
หมู่เจ้าว่ามันขี้ไล่เขาว่าข่อยถามเนี่ย
ให้ได้เหล้าเนี่ยด้วยเหมือนเรื่อง
ตัวตัวใดก็เลขสูตรมาดาม
ถ้าออก เนี่ย วันที่หนึ่งตุลานี่เลขสูตรมันมาจังเสีย
อ่ะ อันเบิงเบิงพี่น้องเบิงซะก่อนเลขสูตรของมาดาม
เนี่ยมาอันนี้บวกกันเด้ เนี่ย
อยู่ในมือนี่เด้อพี่น้องเด้อ
อืม
เจ็ด
เอา
แม่นค่ะเนี่ย
เนี่ยน้อยก็
แล้วก็มาจัง
เฮ้ย
เขียนไว้แล้วล่ะ
สี่มาจังสี่แหม่
ครับ
เอาไม้กระดูมาดาม จังใดก่อซ่าซ่า
เจ็ด
ศูนย์มาสองตัว
เจ็ด
เจ็ดศูนย์ศูนย์
เจ็ด
อืม
เนี่ยร่วมกัน
เจ็ด
ร่วมกัน อันนี้เลขสูตรเด้อค่ะนี่
เจ็ดหยังศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์
เลข โอ้
เจ็ดศูนย์ศูนย์สมบอก
โอ้ขี้ไล่เด้
งวดได้นี่
เอามาตัดเอาสองตัวนะครับเนาะ
งวดวันที่หนึ่งตุลาเนี่ย
โอ้ อันนี้
อันนี้เลขสูตรนะ แต่ว่าเลขฝันต้องล่อหลังวันพระยี่สิบ
ยายก็เขียนไว้แล้วเด้อ รัฐ
ค่ะ
สอง
บาลไทยเขียนเด้อ
ค่ะ
ครับ
อืม
ถ้าผู้ใดอยากได้เลขฝัน
งวดก่อนเมาหัวปีพุ่น
ต้องต้องรออันอันอันนี้เขาก็บ่รู้ว่าเพิ่นสิให้บ่เนาะเพราะว่าก็คือถ้าให้เพิ่นให้ก่อนวันพระ
ค่ะ
วันพระเลก่อนวันพระวันพระเลขจะออก
อืม
มันจะมีวันพระอีกที่หนึ่งสามสี่เป็นบ่แต่ว่าเพิ่นจะให้ก่อนวันพระ
ค่ะ ค่ะ ให้
วันพระที่ไก่เลขออก
ให้ก่อนกับก่อนเลขออกพร้อมเนาะ
แม่น เพิ่นจะให้แบบว่าถ้าผู้ใดอันนั้นเนี่ยก็บ่ลืม
ค่ะ
จังซี่นะประมาณนี้
ให้ผู้ใดจำได้ก็สิบ่ลืมคันใส่ใจ
แม่นค่ะ แม่นประมาณนั้น
อันนี้มื้อนี้มื้อ
แต่ว่าเพิ่นบ่ทันบอกเด้แต่ว่าเมื่อคืนนี่เพิ่นว่าสิให้สามเดือนเลยหนึ่งสองสามสามเดือน
ค่ะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นจะให้
แม่นสามเดือน
สามเดือน
แม่นผู้ใดมีหนี้ก็เบิดเลยเพิ่นว่า
ผู้ใดมีหนี้นะให้ปลดหนี้เลยแมันบ่
แม่นเบิดหนี้เลย
โอ้พี่น้องอะสำหรับตัวเลขของมาดามงวดที่ผ่านมา
อืม
อันนี้ถือว่าดวง
แม่บอกว่าอยู่อย่าไปคืน
ดวงวิญญาณนี่ถือว่าเจ้าที่เนาะ
ถ้าได้ซื้อแล้วอย่าไปคืนเลขแม่บอกอยู่เด้
แต่ว่าก็แปลกเด้อค่ะ
ออกอีดีบ่ครับ
อืม
อืม
มันออกนะครับเนาะ
ที่มีดวงสีขาวน่ะมาหลังคาบ้านเนี่ย
อืม อืม
ประมาณแปดดวงเด้พี่สาวเห็นยายดาวเพิ่นก็เป็นคนนั่งสมาธิเนาะ
ไอ้ดาวก็เห็นอยู่เด้บ่ซื้อน้ำเนาะ
อืม
เป็นดวงวิญญาณซั่นบ่
บ่รู้คือกันค่ะ เป็นเป็นดวง
มองใดมาดามจะเห็นมองใด
เป็นเป็นดวงเป็นลูกแก้วนี่แล้วค่ะสิอยู่จั่งซี้แต่ว่าตอนที่เห็นนี่
อยู่บริเวณบ้านเฮาเนี่ยบ่ครับ
จะเป็นคือจั่งอันเมฆจะเป็นคือจั่งเศียรพญานาคนี่สิเป็นเศียรพญานาคเป็นเกล็ดพญานาคขึ้นมา แล้วก็เป็นเศียรขึ้นมาเลย
แสดงว่าปูเนาะ
แต่ว่าแสงนั่นสิจั่ง
ปูพญานาคสนะเนาะแม่นบ่ค่ะ
เราก็บ่เห็นด้วยตาเนื้อเนาะเพิ่นเห็นแต่เป็นแสงเป็นคือจั่งลูกแก้วเนาะ
เนาะ
เนี่ย
แสงแสง
อืม
สายเดียวกันล่ะกับอันจอมปลวก
แสงเพิ่นก็สิลอยไปลอยมาถ้าผู้ย้านก็ อันนี้เราบ่ย้านแล้วเอาผ้าขาวมาปูพร้อมพู้น
เวลาอยู่สายเดียวกันล่ะจอมปลวกเข้า ตอนนั้นเพิ่นกับฝันว่าตัวไอ้เล่
ค่ะ
อืม
ฝันว่ามาอยู่อั่นฟังศาลแหมเอาเล่
แม่น
อืมครับ
บัดน้องเพื่อนไปหาเบิ่งเพิ่นเห็นเนาะ
อ่ะเอารอตัวเลขนำอัน
ที่แรกน้อยๆที่แรกน้อยๆหนึงซ้ำจอม
บุญธรรมเขียนตัวเลขอยู่
แม่นค่ะอันอันนี้เลขสูตรเด้
ก้อย
อันนี้
เลขสูตรมีแค่นี้
รอความฝันเนาะมาดามเนาะ
แม่นเลาะความฝันน่ะรอหลังวันพระ22
ครับ
หมายความว่าวันนี้จะให้เลขสูตรไปก่อน เพราะว่ามาดามยังไม่ได้ฝัน
แม่น เลขเลขสูตรคือจั่งเราเคยให้อะนะมันจะเข้าเลขเลขเด่น
ค่ะ คืองวดที่แล้วเขาก็ให้เลขสูตรก่อนเนาะ
แม่นค่ะ
แต่ว่าพ่อมาทิ้งท้ายนี่มาดามเพิ่นจะมีตัวเด็ดสุเด็ด
แม่น
คือเอ่อเจตังผัดว่าอันผีเจ้าทีเนาะแต่ว่าตามที่มาดามเราอาจจะแมนหรือบ่แมนก็บ่รู้ก็ให้
ค่ะ
FC ใช้สติใช้วิจารณ
ค่ะ
ญาณฟังเบิ่งพี่น้อง ความเชื่อของแต่ละคนมันบ่คือกันเนาะมาดามเนาะ
ค่ะแม่น แต่ว่า
นะคะ
แต่ว่าเราอั่นก็อยากได้เป็นตู้ล่ะเนาะอยากให้เพิ่นมาบอก
จาก
เป็นตัวน่ะนะ
จากใดคืองวด
เป็นตัว
ขอเด้อ
ครับ
ขอเป็นโตคือเก่าเลยเด้อ
เนาะ แม่นค่ะ ขอเป็นตัวคือเก่าแหน่เด้
เอาถ้าแม่นว่างวดนี้อันอันขอได้เป็นโตนี่
ออั่นเจ้าที่เอ้ยเจ้าปู่
ว่าแล้วปูนาคแล้วมันสายเดียวกัน
FC สิ เสียงโศกหลายเด้
ก็จั่งว่าค่ะ เพราะว่ามันเป็น
โอ้ยแม่ยายสอนมาแล้วมามามา
อืม เอาบุญธรรมเอาให้เพิ่นเบิ่งให้ FC เบิ่ง
ฮ้วย นานๆทีเดะสิมาเป็นตู้เป๊ะๆเนาะอันอันนี้เลขสูตรนะ
แม่น
อันนี้เลขสูตรมาแค่สามตัว
เอาเข้ามาพี่
อันนี้นะคะ FC อันนี้จะเป็นเลขสูตรเนาะมาดามเนาะ
แม่นเลขสูตร
ขอบคุณค่ะ นี่แล้วมาแล้วผู้ไปซื้อ
งวดที่ผ่านมาก็เข้าสี่
เลขสูตรนะคะ FC ถ้า
ผู้ให้ไปซื้อวะ
ใครอยากได้เลขฝันต้องรอ
ได้สอนแล้วสลัดจักว่าทะเบียนนะบ่มาก็ได้
รอรอหลังวันที่ยี่สิบสอง
อืมเพื่อความมั่นใจ
แม่นค่ะยี่สิบสามนี่ให้มาเลย
ได้บ่
เพราะว่าจะได้ไปส่งพี่สาวแล้ว
อื
จัก
แม่นค่ะ
ม
บาทได้บักขามมาให้บ่ล่ะ
ยี่สิบสามนี่ให้มาเลย
ติ
ให้มาติดตามในวันที่ยี่สิบสอง
แม่นค่ะ
FC ฟังแล้วก็ให้พิมพ์รอนะคะ FC
บ่ได้ซื้ออีหลีก็ว่า
ค่ะ อันนี้เลขสูตรเด้อเนี่ย
อันนี้เอาไว้เป็นแนวทางไว้ก่อนเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
เพราะว่าพ่อเฒ่าเดียวซื้อหลายก็เลยบ่ซื้อ
รอความฝันนะครับ
อย่าว่าเด้อทุกคนสิว่าเลขขี้ร้ายแล้วก็จะบอกให้เลขหน้ามาตามนะ
นำ ต้นหลาย
เลขหน้ามาศูนย์นะ
อืม
ๆต้นเลยสอนสมัครให้
อืม
แล้วสูตรเรามาแบบนี้นำอ่ะ
แบบนี้เลย
ก็เลยว่าเอ้า
บ่
โอ้ศูนย์
ไปเบิ่งย้อนหลังนะ เลขเคยออกเจ็ดศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์เด้
ค่ะ ค่ะ
เคยมีเด้
แมนเคยอยู่จำได้อยู่.
แมนค่ะ